ฝายน้ำไหลสดชื่นเย็น วิวเขา สวยสวย ฝนเพิ่งจะซางไปจะเห็นหมอกนะคะ ทิวเขาตรงนู้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมมาดามกรีนหรือเพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นก วันนี้พามาชมที่สวยอีกแล้วนะคะ ที่ตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะคะ เป็นที่ทำรีสอร์ทแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีให้พักมั่ง แต่เจ้าของคือไม่ได้ทำการโปรโมทหรืออะไรนะคะ เนื่องจากพิษโควิดนะคะ เขาก็เลยปิดตั้งแต่โควิดขึ้นมา แต่ก็ยังมีลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าเก่าๆที่รู้ก็ยังมาพักอยู่มากนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ 12 ไร่ เดิมทีเป็นสวนผลไม้เก่านะคะ ผลไม้หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดส้มโอ ลองกอง กระท้อน โอ้โหกล้วย เยอะแยะเลยนะคะ ที่ตรงนี้ 12 ล้านนะคะ ที่สำคัญด้านข้างนี่ติดฝายน้ำแบบนี้เลยค่ะนี่ ติดสายฝายน้ำเนี่ย ไหลยาวโอ้โห เป็น เกือบ 200 เมตรนะคะ ลูกค้าเกือบ200 เพราะว่าที่ตรงนี้ 12 ไร่นะคะ ติดถนน3049 นะคะ หน้าเนี่ยจะติดถนน 3049 ประมาณสัก35 เมตรนะคะ แล้วก็ที่ก็จะกว้างเข้ามาข้างในแล้วก็จะยาวเข้าไปนะคะ ตรงนี้พิกัดสาริกานครนายกนะคะ ติดถนน 3049 เลย แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะปล่อยเอาไว้แล้วก็ทำทางเข้ามานะคะ เพื่อไม่ให้มีเสียงคือรถวิ่ง เพราะว่าที่ตรงนี้ด้านในมันติดลำธารเขาก็เลยมาสร้างรีสอร์ทอยู่ด้านใน จากถนน 3049 เข้ามาเพียงแค่100 เมตรเองนะคะ แล้วก็เป็นรีสอร์ทเก่านะคะ พื้นที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในรอบๆพอสังเขปกันนะคะ เพราะ 12 ไร่เนี่ยวันนี้นกไม่สามารถที่จะเดินดูให้หมดเนาะ แล้วเผอิญ ข้างในมันเป็นสวนด้วยนะคะมาค่ะตามไปดูค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในพื้นที่กันนะคะโอ้โหน้ำใสไหลเย็นมากนะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้ให้ลูกค้ามานั่งเล่นหรือทำ กิจกรรมได้นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น ด้านข้างที่ติดลำธารยิงยาวไปนู่นเลยนะคะ และส่วนด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อน ตรงนี้เขาจะทำเป็น เริ่มแรกเขาจะทำเป็นเขาเรียกอะไร coffee shop นะคะ เป็น coffee shop หรือว่าเป็นที่ ศูนย์รวมมานั่งทานอาหารเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้มันก็จะดู ยังไม่ลงตัวเนาะเพราะว่าเขาปล่อยไว้เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ยาวไปเลยนะคะแล้วนู่นหูเขาสวยเขาชัดเจนนะคะ แล้วด้านนี้ก็เห็นเขานู่น นะคะ ด้านนี้ก็เห็นเขานะคะ นะคะค่อยๆตามมานะคะ เนี่ยที่มันยาวไปข้างในเลยนะลูกค้าขายาวตามลำธารไปข้างในเลยเนาะ แต่เนื่องจากว่า ตอนนี้มันเป็นหน้าฝนนะคะ นกก็เลยไม่กล้าเดินลุยเข้าไปนะคะเพราะว่าวันนี้มาเป็นผู้หญิงแค่2 คนตัวน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีบ้าน4 หลังนะคะ1 2 3 4นะคะมีบ้าน4 หลัง ค่ะ บ้าน4 หลังและภายในก็จะเป็น สวนนะ เป็นสวนผลไม้รวมนะคะในบ้านสี่หลังแล้วก็จะมีแท้งน้ำเนาะนี่ค่ะ เมื่อกี้ที่เห็นนะด้านหน้าหนึ่งหลังอันนี้คือ2 หลังนะคะสีฟ้าเนี่ยนะคะ สีฟ้าและสีเขียว สีฟ้าแล้วก็ สีน้ำตาลหลังที่3นะคะหลังนี้น้ำตาลขาวนะคะหลังที่3แล้วก็หลังนี้ หลังที่4นะคะ สีชมพูนะคะ นั่นค่ะภายในก็จะมีสวนนะคะนวดสวนเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่านกไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะคะต้องขออภัยด้วยนกจะให้ดูบริเวณคร่าวๆเฉยๆเนาะแล้วส่วนยังไงนกก็จะส่ง รูปภาพนะคะ เข้าไปให้ดูนะว่าภายในพื้นที่12 ไร่เนี่ยนะคะมีอะไรบ้างเนาะ ลูกค้าค่ะ โอ้ตรงนี้ก็เห็นเขานะคะเนี่ย ในเขานะคะ ผลไม้มีเยอะแยะเลยเนาะค่ะ อ่ะซูมเข้าไปดูได้ไหมคะ เดิมทีตรงเนี้ยมันเป็นสวนผลไม้เก่านะคะ12 ไร่เนี่ยรวมๆแล้วโอ้โหเป็นพันต้นเลยนะคะแล้วแต่ละต้นเนี่ยคือใหญ่มากๆนะคะมันได้ผลผลิตแล้วเนาะ มะม่วง อุ้ยหลายอย่างเลยนะคะหลายอย่างเลยไม่ไกลเลยค่ะติด4 เลนนะคะติด4 เลน ติด4 เลน3049สาริกานครนายกอยู่แหล่งท่องเที่ยวกันด้านหน้านี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะโซนนี้คือจะเป็นโซนรีสอร์ทหมดเลยแต่ของเราเนี่ย คือได้ลำธาร คนที่อยากหา ที่ดินติดลำธารใกล้ถนนสี่ติดถนน4 เลนเนี่ยแปลงนี้เลยค่ะ12 ไร่แล้วก็จะมีอีก10 ไร่นะคะ10 ไร่ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มอีกก็ติดกันเป็นของเครือญาติกันเขาก็ขายนะคะแต่เบื้องต้นคือขายตรงนี้ก่อน12 ไร่ถ้าอยากได้เพิ่มเติมก็คุยกันได้ขายไร่ละ 3.5 ล้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างและเฉพาะสวนผลไม้ก็คุ้มแล้วนะคะเดินทางไม่ไกลค่ะ
ตอนนี้พามาดูภายในสวนพอคร่าวๆนะคะ ว่ามีผลไม้นะคะดกจริงๆนะคะ ให้ผลผลิตแล้ว มีผลไม้หลากหลายชนิดนะคะพันกว่าต้นเลยนะคะใน 12 ไร่นะคะ ผลไม้ดกมากๆ แล้วก็ให้ผลกำไรเฉพาะสวนผลไม้ก็คุ้ม เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูทางด้านหน้ากันนะคะที่เปล่า
ค่ะนี่ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะคะ จากเสาไฟฟ้านะคะเห็นไหมคะ นะคะ เสาไฟฟ้าเนี่ยตามรั้วมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จนถึงหน้าถนนนี่เลยค่ะ ก็เป็นที่ของรีสอร์ทนะคะเนี่ยค่ะ คือเป็นที่ของแปลงนี้ที่แปลงนี้คือติดหน้าถนนแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านี่ก็สามารถจะทำเป็น คาเฟ่หรือเป็นร้านกาแฟและด้านในก็เป็นจุดชมวิว ทางน้ำได้เลยนะคะนี่ค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาอยู่หน้าทางเข้านะคะนี่ค่ะทางเข้า4 เลน 3049 นะคะนี่ค่ะตรงข้ามกันก็จะเป็นหอศิลป์ของจังหวัดนครนายกนะคะ นี่แล้วก็วิ่งมาจากกรุงเทพนะคะวิ่งเส้นนี้ตรงเข้ามาเลย3049ตรงมาเลยพอเห็นด้านขวามือเนี่ยเป็นหอศิลป์สมุทรแห่งชาติของเราอ่ะจะอยู่ด้านซ้ายมือคือด้านนี้ นะคะหรือว่าทางเข้าก็จะเป็นในร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเป็น หมูหันอะไรพวกนี้นะคะตรงไปเนี่ยค่ะสวยๆเนี่ยคือขุนด่านนะคะ4 กิโลเองนะคะไปขุนด่านนะคะนี่ค่ะที่ติดถนนแบบนี้เลยนะคะจากตรงนี้นะคะยิงยาวมาถึงขอบนู้นเลยนะคะ ขอบนู้นเลยนะคะกว้างประมาณนะคะติดถนนนะคะติดถนน4 เลน 3049เนี่ยประมาณ35 เมตรเนี่ยแล้วก็เข้าไปในนี้เลยค่ะแล้วข้างในก็เป็นลำธารนะคะนี่ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นเขาลูกนี้ด้วย ซูมได้ไหมคะ นี่เห็นเขาลูกนี้สวยๆเลยนะคะนี่เราที่เราอยู่หลังเขาลูกนี้แล้วก็หลังเขาขุนด่านลูกนี้แล้วก็มีลำธารนะคะตามที่ไปดูข้างในกันเมื่อกี้เนี้ยนะคะติดต่อไม่ได้นะคะหาไม่ได้แล้วค่ะที่ติดถนน4เลน3049นะคะไล่แค่ 3.5 ล้านเฉพาะที่ดินเปล่า ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะส่วนรีสอร์ท4หลังถือว่าเป็นของฟรีได้ไปค่ะไปค่ะดูข้างในกันอีกรอบนึงค่ะลูกค้าที่ติดต่อแม่นกนะคะที่แปลงนี้12 ไร่นะคะพร้อมบ้านนะคะรีสอร์ท4หลังสิ่งอำนวยความสะดวกเรียบร้อยหมดติดลำธารกว้างๆแบบนี้นะคะ เป็นเกือบ200 เมตรเลยค่ะ12 ไร่ติดถนน3049 4 เลนสาริกานางรองไปเขื่อนขุนด่านก็เพียงแค่4 กิโลนะคะตรงนี้อยู่แหล่งท่องเที่ยวละแวกนี้จะเป็นรีสอร์ทหมดเลยนะคะแต่ของเราเนี่ยคือจะได้ลำธารสวยๆแบบนี้นะคะและภายในข้างในเนี่ยก็จะเป็นสวนผลไม้เก่ามีผลไม้เป็นพันๆต้นเลยนะคะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ รีบติดต่อแม่นกเลยนะคะ แล้วเขาขายได้ละ3.5 ล้านนะคะโฉนดคุดแดงรวมค่าใช้จ่ายแล้วนะคะไร่ละ3.5 ล้านถ้าลูกค้าอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถซื้อเพิ่มต่อได้เพราะละแวกนี้นะคะเป็นเครือข่ายของเครือญาติเขาอยากจะซื้อผืนใหญ่ก็ได้นะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยตรงนี้นะคะที่ติดริมทางติดถนนเนี่ย12 ไร่พร้อมกับ รีสอร์ท4หลังนะคะแล้วก็ห้องสัมมนาแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่เห็นนะคะลูกค้าคะ ไร่ละ3.5 ล้านคุดแดงติด 4 เลนสาริกานะคะ 3049 นะคะ ติดลำธารกว้างๆเป็น100 เมตร ผลไม้เต็มสวนเป็นพันกว่าต้น ก่อนจากกันวันนี้นกฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวย และเพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นก 0827795923 นกขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ ที่สวยจริงๆ มาดูกับตานะคะ แล้วเจอกันค่ะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ